ก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะ มาทำเหยื่อนะครับผม หมูหมักนะครับ มันหมูหมักนะ จะไปออกหมายพรุ่งนี้นะครับ โอ้โห ข้าวคั่วหก ทำให้ดูกัน สดๆเลยนะครับผม ว่าใช้อะไรนะครับผม นะครับ วัตถุดิบที่ใช้คือ มันหมูนะครับผม นี่นะครับผม มันหมูนะ3ชั้นนี่นะครับ หรือเราจะไปซื้อเป็นมันแบบล้วนๆมาเลยก็ได้นะครับมาเอาแต่ หั่นเอาแค่ตรงที่เป็นมันนะครับ อันนี้ผมซื้อ3ชั้นมา พอดีจะ <laughs> เอามาทำข้าวด้วยนะครับเอามาย่างนะครับ หั่นออกเลยครับ นี่ครับ เอาเฉพาะมันมันครับ เน้นๆ ไม่ต้องอันนี้ครับเยอะแค่นี้ก็เยอะแล้วครับ ครับ ได้ถึงไหน มันถ้ามันน้อยเราก็ไม่เอานะครับเอาเฉียงๆเอาแค่ตรงนี้พอนะครับผม แค่นี้ก็เยอะแล้วนะครับ นี่แล้วก็ ตรงนี้หนังมันเอาออกนะครับ หั่นออกหั่นออกนะครับ อันนี้ผมใช้เบ็ดเบอร์1นะครับตัวนี้ นะ ใช้เบ็ดเบอร์1นี่แข็งหรือว่ามีดผมไม่เข้าครับเนี่ย มีดผมไม่คมมากกว่า นะ มีดไม่คม ว่าไม่ใช่แล้วแหละ ตรงไหนที่แข็งเอาออกอันนี้เอาออกเลยครับ ไม่เอาอันนี้ครับ จะทิ้งนะครับ ไม่เอานะครับถ้าเป็นมัน นี่ครับ ส่วนไหนที่มันเป็นเนื้อติดๆนี่ไม่เอาเลยนะครับ เอาแค่เฉพาะแค่มันอย่างเดียวครับ เน้นๆเอาแค่มันอย่างเดียวครับ มันหมูอย่างเดียวเอาแค่มันอย่างเดียวครับ นี่ ได้ไหม ไม่ต้องหั่นเยอะครับหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆครับ ประมาณนี้ครับไม่ต้องใหญ่มากครับ ไม่ต้องใช้ใหญ่ครับ นี่ประมาณนี้ โอแค่นี้ก็ เยอะแล้วครับ ประมาณนี้ครับ จะเอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วก็ แหวกไปเลยนะครับ เวลาหั่นก็ดูตามเบอร์เบ็ดตัวเองนะครับ ตัวเองใช้ <coughs> ตัวเองใช้เบอร์เบ็ดเบอร์ไหนนะครับ เอาเท่าแบบเม็ดโฟมที่ตัวเองใช้ครับ เม็ดโฟมเบอร์เบ็ดเบอร์2เบอร์1นี่ผมใช้เบอร์1นะครับ เบอร์1เบอร์ 0.8 นะครับ ไม่ต้องใหญ่มากครับ ประมาณนี้ชิ้นของผม พอดีคำครับ ยังพอดีคำเลย ใหญ่ไปก็ กินยากครับ พอดีพอดี ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เอาดีไหม เอานิดนึงครับตัวนี้ ติดเนื้อครับ นะ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ เอาได้ไหม ติดเนื้อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่แบบ มันนี่ติดมือนะครับ เห็นไหมติดมือนะครับ เราหั่นเอาเฉพาะที่ เป็นมันนะ ส่วนเนื้อเราไม่เอา ที่มันติดเนื้อหน่อยนะครับ พอแล้วเราไม่ได้ อ่ะทีนี้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ อันนี้ สูตรที่ใช้ไปตกนะครับ ปลาก็เข้าดีนะครับ <laughs> ปลาเข้าดีนะที่ผมใช้นะ สูตรนี้นะครับผม หนึ่งเลย พระเยซูครับ นี่ครับ ผงชูรสครับ ใส่ไปเลยนะครับผม ใส่เยอะนัวเยอะนะครับ <laughs> ปลาชอบนะครับผงชูรสนะครับ แล้วก็นี่ ซอสปรุงรสครับ เอ้ยนี่ครับ น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวครับ ใส่เข้าไป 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 ครับ แล้วก็ นี่ครับ น้ำหมักตาโกเชง <laughs> ซอสหอยครับ ขายของอ่ะ ขาย <laughs> นี่ครับ ใส่ไป นี่ซีอิ๊วดำครับ ใส่เข้าไปครับ รสดีครับ เพิ่มความหอม ใส่เยอะให้มันหอมๆนะครับ เห็นไหม นี่ครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ละลายก่อนให้มันละลายก่อนนะครับ <laughs> รสดีก็แข็ง ไม่ได้ใช้นานนะครับรสดี นี่ครับ คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ให้มันนัวๆครับ พรุ่งนี้ก็เราก็หมักไว้คืนหนึ่งนะครับ หมักไว้คืนหนึ่งนะครับ หอม สูตรใครไม่รู้แต่สูตรผมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ กลิ่นสุดยอดครับ บอกได้เลยครับ มีนัวแน่นอนครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ พรุ่งนี้เช้าออกหมายครับ เดี๋ยวรอดูครับว่า เหยื่อของเรา จะใช้งานได้ผลไหม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้ามีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะทุกท่าน พรุ่งนี้นะครับผมเอาเหยื่อนี้ไปตกเลยนะครับออกหมายนะครับพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาดูกันว่าปลาจะเข้าดีไหมนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผม พรุ่งนี้ รอลุ้นกันครับว่าจะเข้าดีไหมโอเคครับสวัสดีครับ